ควรจะต้อง มี อีกสักสองมหาลัยนะ ตรวจสอบ ก็เลยจะส่งไปให้ มหาลัยอีกสองมหาลัยตรวจสอบนะว่าในภาพภาพของแตงโมที่ถ่ายคู่กับกระติกเนี่ยในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เนี่ย ยืนยันสองมหาลัยไหมว่าเป็นภาพตัดต่อนะ ก็เลยจะให้ส่งไปอีกสองที่แล้วกันเพื่อความแฟร์นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรม ก็จะส่ง ไปให้กับหน่วยงานของรัฐทำการตรวจสอบอีก อีกอีกสองที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับ ทางดีไอก็มีการขอภาพ ต้นฉบับจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มาตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการ ให้ความเป็นธรรมกับกติกเขาให้ความเป็นธรรมกับแซนเขา เดี๋ยวจะหาพวกผมเนี่ยไม่แฟร์เนาะ ก็เลย แจ้งให้ทราบว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับว่าไม่เป็นทางการคือเป็นภาพตัดต่อแต่เพื่อความแฟร์จะไปตรวจให้อีกสองที่นะ ดังนั้นเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาบอกว่าพวกผมไม่ยุติธรรมนะ นะครับ ในส่วนของผบตรพลเอกกิรัตน์พันเพชรนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่ผมมีการร้องตั้งกรรมการสอบวินัยจเรตำรวจแห่งชาตินะครับนะ ก็ไม่มีคำสั่งแต่อย่างใดนะครับดังนั้นที่มีการบอกว่าผบตรให้ความสนใจคดีน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะต้องบอกก่อนว่าไม่เป็นความจริงและผบตรท่านเนี้ย ท่านไม่เคยให้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องแตงโมอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่พูดว่าผบตรกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ย จะให้ความเป็นธรรมเรื่องน้องแตงโมหรือให้ความสนใจเรื่องน้องแตงโมหรือจะมีการตั้งกรรมการสอบอะไรไม่เป็นความจริงนะครับอันนี้ผมยืนยันได้นะครับเพราะว่า เรื่องน้องแตงโมเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราร้องที่เจรตำรวจแห่งชาติแล้วก็หน้าห้องของผบตรพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยก็คือพลตำรวจตรีวสันต์นะครับซึ่งเราร้องเนี่ยนะด้วยเนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างเจรนะครับไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะต้องบอกก่อนดังนั้นใครที่มาบอกว่า รับประกันว่าผบตรกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเรื่องน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะอันนี้ผมยืนยันนะครับว่าผมได้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วก็ไปไปที่เจรเนี่ยนะเรื่องนี้ไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะเพราะว่าบังเอิญว่าคนที่เกี่ยวข้องเป็นหน้าห้องของผบตรกิตติรัตน์พันเพชรก็คือพลตำรวจตรีวสันต์ซึ่งเราร้องให้มีการตั้งกรรมการสอบในเรื่องนี้ด้วยนะไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะแต่เรื่องส่งไปที่เจรแล้วแต่เจรไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนทราบนะครับนะ เอ่อ เราเราขณะนี้เรื่องของแตงโมนะ หลายๆประเด็นเราตัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ ที่ผมเงียบเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดมาหลายสัปดาห์เนี่ยจริงๆผมรู้หมดอยู่แล้วนะรู้หมดตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่มีเสียงไง นะอยากจะพูดเรื่องภาพตัดต่อนี่นานแล้วแต่ว่าเราไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ คดีนี้ ผมยืนยันนะครับว่า หลายคนก็บอกว่ามีการดึงเชงหรืออะไรไม่ใช่นะครับ การ การถ่ายภาพใต้น้ำ เนื่องจากว่ามันมีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพระยา เครื่องมือที่มีการปริ้นออกมาเป็น digital file ครับ นะเครื่องมีปัญหาอยู่ระหว่างการซ่อมอยู่ครับ มันเลยยังไม่สามารถที่จะปริ้นออกมาได้ เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้มันมันมันติดที่เครื่องปริ้นเนื่องจากว่าเป็น digital file ที่มีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพระยาแล้วมันเกิดเครื่องมันเสียขณะนี้ ดี เอส ไอ กำลังซ่อมอยู่ อันนี้มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยภาพตัวนี้ให้ทุกคนดูได้ ในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยก็เสร็จสิ้นนะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในเรื่องของ อ่าโทรศัพท์ของคนบนเรือทั้งหมดนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ ก็รู้แล้วว่าใครโทรหาใครโทรยังไงอะไรทุกอย่าง ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ ขั้นตอนต่อไป เร็วนี้ ดี เอส ไอ ก็จะมีการไปสอบแอนนา ในเรือนจำ ไปสอบทนายตั้ม ในเรือนจำผมคิดว่าการสอบทนายตั้มครั้งนี้ สำหรับคนบนเรือเนี่ยน่าจะหนาวนะ เพราะคุณเนี่ยไปกล่าวหาทนายตั้มไปเยอะเลย ไหนจะบอกว่ามีคลิปเสียง ที่อัดอยู่ร้านอาหารตอนที่ไปเจรจาพูดคุยกันสองไปกล่าวหาว่าทนายตั้มเนี่ยไปหลีแฟนของนายปอนะอันนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> ผมว่าทนายตั้มเนี่ย เขาจะมีประโยชน์ต่อ คนบนเรือมากเลยนะในคดีเนี่ยซึ่ง ดี เอส ไอ จะมีการเข้าไปสอบทนายตั้มกับแอนนานะครับในเร็วนี้ในเรือนจำนะ ก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่า สนุกสนานอะคดีเนี้ยนะ แล้วก็ ยังมีพยานอีก อีกล็อตที่สามนะครับที่จะมีการออกมาเรียกพยานล็อตที่สามอีกอีกจำนวนมากนะครับที่จะต้องเข้ามาให้ปากคำ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าอำนาจของ ดี เอส ไอ มีอำนาจในการเรียกทุกท่านมาให้การนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะอาจารย์เดชาไม่ได้ดูมาตรา ยี่สิบสามทับหนึ่ง ที่อาจารย์มาเทพอธิบาย ผมไม่โทษหรอกอาจารย์เดชาเพราะว่าแกไม่ได้แม่นกฎหมายอยู่แล้วแกชอบมั่วนะพอแกชอบมั่วอย่างเงี้ยแกก็เลยไม่ได้ไปดู ยี่สิบสามทับหนึ่ง ผมไม่ได้ว่าครับแต่เอานะด้วยการที่แกอายุมากแล้วแกอาจจะหลงหลงลืมไปบ้างนะก็อย่าไปถือโทษโกรธแกเลยเอาเป็นว่า ยี่สิบสามทับหนึ่ง สามารถเรียกใครมาให้ปากคำก็ได้สองถ้าไม่ให้ปากคำแล้วให้การเท็จนะคุณก็มีโทษจำคุกสองปีนะครับ ส่วนถ้าไม่มาก็มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่าง มีกฎกติกา มีกฎหมายรองรับ ทุกอย่างมีหมดนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ เรื่องมันเงียบ เรื่องไม่ได้เงียบครับ นะ เนื่องจากว่าในขณะนี้พี่ยักษ์นะครับณัฐพล ดิษยธรรมเนาะ มีคดีที่ที่ทำกับผมทั้งหมด สามคดี ผมบอกก่อน นะพันตำรวจตรีณัฐพลกับพวกเนี่ย ทำคดีร่วมกับผมสามคดี คดีแรกคือคดีหมูเถื่อน นะคดีหมูเถื่อน ก็ขณะนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล ที่พี่ยักษ์ณัฐพลเตชะธรรมเนี่ย ที่เป็นชุดคดีน้องแตงโมเนี่ย ทำคดีหมูเถื่อนด้วย สองคดีโกธรกับพวกสิบสองคน บุกรุกป่าเขาใหญ่ ซึ่งพี่ยักษ์ เป็น ผู้รับผิดชอบในคดีของโกธร เป็นคดีที่สองนะ คดีน้องแตงโมเป็นคดีที่สาม ดังนั้นทั้งสามคดี จึงจะต้องสลับกัน สลับกันไปทำ บางครั้งจะเห็นได้ว่าจะมีการนัดกันยกยกแผง บางครั้งก็จะเว้นช่วงเพราะว่าบางทีผมก็ต้องให้เวลาพี่ยักษ์ไปทำคดีโกธร ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการแจ้งข้อหาโกธรกับพวกที่มีการบุกรุกป่าเขาใหญ่ คดีของหมูเถื่อน ก็มีคดีความสำคัญที่พี่น้องเกษตรกร นะครับผู้เลี้ยงสุกรต่างๆทั่วประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนและเป็นคดีนโยบายของรัฐบาล ก็อยู่ระหว่างการออกหมายค้นออกหมายจับนะครับพวกนักการเมืองหรือเจ้าที่ของรัฐ เพราะว่าเนื่องจากว่าคดีพวกนี้พอส่งไปยังปปชเนี่ยปปชก็ไม่ส่งคืนมาให้ ดังนั้นเราต้องทำงานสาม สามเรื่องพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ผมทำกับ ดี เอส ไอ ตอนนี้สี่เรื่อง นะทั้งหมดสี่เรื่องเรื่องที่สี่ผมทำกับ ดี เอส ไอ คือเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้า นะ ผมทำกับ ดี เอส ไอ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้งหมดสี่เรื่องเนี่ยผมทำกับ ดี เอส ไอ นะ เรื่องที่ห้าที่ผมจะทำกับ ดี เอส ไอ ก็คือเรื่องฮั้วประมูลของประกันสังคมอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ห้าที่ผมจะทำด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยผมทำคดีกับ ดี เอส ไอ หลายคดีผมยังต้องวิ่งลอก ไปอาคาร บี บ้างมาอาคาร เอ บ้างนะดังนั้นเนี่ยพวกเราทุกคน ไม่ได้อยู่นิ่งนะต้องบอกก่อนบางคนบอกว่าทำไมมันเงียบไปไม่ใช่ยิ่งเงียบยิ่งดีครับ ยิ่งเงียบทำให้พวกคนบนเรือไม่รู้ความความเคลื่อนไหว ไม่รู้อะไรเลยนะ ในบอล จะพูดอะไรก็พูดไป ในอู๊ดจะพูดอะไรก็พูดไป คนบนเรือจะพูดอะไรก็พูดไป นะครับแต่ผมไม่ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่า หากเรื่องนี้ไม่มีผล ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ไม่ตั้งการ์ดรับมือ ในการยื่นหนังสือว่า ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจในการเรียกตำรวจมาสอบปากคำจำไว้เลยนะครับว่า ถ้าคดีนี้ที่เราทำอยู่นี้ ไม่มีผลทางคดี ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจะไม่ทำหนังสือถึงอธิบดี ดี เอส ไอ จะทำให้จะไม่ทำหนังสือถึงพี่ยักษ์ณัฐพลเตชะธรรมว่า ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการเรียก ตำรวจมาสอบปากคำหรือเรียกใครมาสอบปากคำเพราะเป็นเลขสืบสวน เห็นไหมครับอันนี้ผมบอกให้ฟังนะ ว่าเรื่องนี้ นะครับ เป็นเรื่องที่ มีผลนะต่อตำรวจทั้งคณะนะครับ อ๋อคดีพี่ยักษ์ไม่ได้ทำคดีสวครับคดีสวเป็น เป็นวิษณุฉิมตระกูล นะ นะครับเป็นวิษณุฉิมตระกูลที่เป็นรองอธิบดี ดี เอส ไอ แล้วก็ เขาใช้ชุดรองอธิบดี ดี เอส ไอ เป็นผู้ทำคดีนะครับสว คดีพี่ยักษ์รับผิดชอบอยู่สามคดีคือคดีโกธรคดีหมูเถื่อนคดีน้องแตงโม นะครับ นะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่พี่ยักษ์รับผิดชอบผมรับผิดชอบสี่เรื่อง เรื่องคนบุหรี่ไฟฟ้า เรื่อง หมูเถื่อน เรื่องของโกธรเรื่องของ น้องแตงโม ผมทำอยู่สี่เรื่องนะครับ อันนี้คือต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะ แล้วผมไม่ได้ทำแค่ ดี เอส ไอ นะผมทำกับปสเรื่องของเถื่อน นะครับปสเรื่องของเถื่อนของจีนเทา แล้วผมยังต้องทำงานกับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองด้วยเรื่องของ call center นะ เรื่อง call center ที่มีการอ่า จะมีการจับกุม คอกม้า นะเดี๋ยวให้ดูภาพนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวให้ดูคอกม้า คือ คือพวกเราทำงานทำงานกันหลายหน้าเนาะ ไม่ได้ทำงานกันหน้าเดียว แต่นั้นเนี่ยบางที ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ว่าเราทำอะไรกัน